หมอพยาบาลสู้ไม่ถอยทวงคืนหมอชาญชัยกลับขอนแก่น ระบุ 4 เดือนแล้วหลังจากร้องเรียนใดๆไม่เห็นความคืบหน้าครับ ที่บริเวณภายในสวนธรรมทารินโรงพยาบาลขอนแก่น ได้มีบุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งแพทย์และพยาบาลประจำโรงพยาบาลขอนแก่นนะครับได้ออกมารวมตัวกันเพื่อแสดงเชิงสัญลักษณ์และแสดงพลังทวงคืนความยุติธรรมให้กับนายแพทย์ชาญชัยจันวรชัยกุลนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นครับที่ถูกกล่าวหาและมีคำสั่งโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรมหลังจากที่ได้มีการต่อสู้และร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ก็ผ่านไป 4 เดือนไม่มีความคืบหน้าใดๆเกิดขึ้นแพทย์หญิงกนกวรรณศรีรักษาประธานองค์กรแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่นกล่าวว่า วันนี้บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนยังคงพร้อมใจกันออกมาแสดงพลังในการเรียกร้องให้กับกระทรวงสาธารณสุขนะครับนั้นได้พิจารณาให้นายแพทย์ชาญชัยอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นได้กลับมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นเหมือนเดิมนะครับ เป็นการต่อสู้ที่เกิดขึ้นมานานกว่า 4 เดือนแล้วนั้นไม่ได้รับคำตอบใดๆที่ชัดเจนครับ การที่ยังไม่มีคำสั่งให้นายแพทย์ชาญชัยกลับมาบริหารงานนั้นจะส่งผลเสียให้กับโรงพยาบาลอย่างมากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่ากระบวนการการใช้อำนาจโดยไม่ชอบธรรมของกระทรวงสาธารณสุขนั้นยังคงมีอยู่นะครับที่ผ่านมาบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลได้พยายามดำเนินการตามกฎหมายในด้านต่างๆมาโดยตลอดครับแต่การออกมาเรียกร้องตามกระบวนการตามที่ข้าราชการพึงกระทำได้นั้นมีข้อจำกัดซึ่งเราได้มีการเดินเท้าเข้ายื่นหนังสือเรียกร้องคืนความยุติธรรมให้กับนายแพทย์ชาญชัยอย่างต่อเนื่องทั้งการยื่นหนังสือให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นการยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่อนายกรัฐมนตรี2 ครั้งซึ่งนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้พิจารณาครับแต่ก็ไม่เป็นผลแพทย์หญิงกนกวรรณกล่าวต่ออีกว่าขณะนี้เป็นช่วงการโยกย้ายเปลี่ยนถ่ายตำแหน่งทำให้บุคลากรของโรงพยาบาลต่างตั้งความหวังว่านายแพทย์ชาญชัยจะได้กลับมาบริหารงานที่โรงพยาบาลขอนแก่นเช่นเดิมครับเมื่อยังไม่มีความชัดเจนจึงทำให้ออกมาแสดงพลังกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อต้องการย้ำว่า จุดยืนของพวกเรายังคงเหมือนเดิมคือต้องการเห็นการบริหารงานองค์กรมีความโปร่งใสตรวจสอบได้ถึงเวลาที่ต้องคืนความชอบธรรมความยุติธรรมให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาครับ
ธรรมกับผอ.ชาญชัยแล้วหรือที่ท่านจะโดนย้ายไป นะคะ แล้วก็4 เดือนที่ผ่านมาเราก็เห็นผลกระทบในเชิงที่เป็นผลลบกับโรงพยาบาลหลายเรื่องนะคะ โดยเฉพาะเรื่องสถานะการเงิน แน่นอนส่วนหนึ่งมันมาจากปัจจัยเรื่องของโควิด ในช่วงที่ก่อนหน้านี้ แต่อีกปัจจัยหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นเรื่องของระบบบริหารงาน
สนับสนุนโดยสารแดงบีเฮิร์บ